สาม ขั้นตอนง่ายๆทำไข่ต้มยางมะตูมเสร็จภายใน ห้า นาทีนะคะคุณผู้ชม วันนี้ใช้ไข่ไก่นะคะ สีสวยน่ารับประทานไม่แพ้ไข่เป็ดเลยค่ะ อาจจะมีความมันน้อยกว่า แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบไข่เป็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่เรามักจะสับสนว่าเราจะจับเวลาต้มตอนไหน เดี๋ยววันนี้นะคะ บอกเทคนิคการจับเวลาอย่างละเอียดเลย ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะสำหรับคนที่ชอบการจัดการงานบ้านงานครัวนะคะ เคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหารนะคะ ก็กดติดตามช่อง YouTube นี้ไว้นะคะทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงค่ะ แล้วจะเจอกับแอ้ได้บ่อยๆเลยนะคะ จะมีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ควรล้างเปลือกไข่ภายนอกให้สะอาดก่อนต้มทุกครั้งนะคะ นำภาชนะที่เป็นหม้อขนาดพอดีพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่วันนี้แอ้ต้มสามใบ จะใช้หม้อใบเล็กๆเนี่ยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยเบาๆมือนะคะ จากนั้นก็เทน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมไข่ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำหม้อไข่ขึ้นตั้งไฟค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนำหม้อขึ้นตั้งไฟ ให้ใช้ไฟกลางนะคะคุณผู้ชม เมื่อน้ำเริ่มร้อนนะคะ จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาตามผิวไข่ ตอนนี้เรายังไม่เริ่มจับเวลานะคะ เดี๋ยวแอ้ขอทำภาพไวๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่น้ำจะเดือดจัดนะคะ ให้ใช้ทัพพีลงไปคนบ้างเล็กน้อย คนเบาๆนะคะคุณผู้ชม คนเพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง แต่คนแรงมากไปนะ ก็อาจจะกระทบกันจนแตกร้าวได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเริ่มเดือดแรงขึ้น จะเห็นฟองอากาศเกาะอยู่ด้านผิวหม้อนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มจับเวลาเป็นขั้นตอนที่สองค่ะ จับเวลาการต้มนับจากน้ำเดือด ห้า นาทีค่ะ และในระหว่างนี้นะคะ ก็ให้คนไข่ให้เป็นระยะระยะค่ะ คนแล้วก็พักนะคะ ถ้าเกิดการแตกร้าวของเปลือกไข่นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ยังคงต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ เบาไฟลงเล็กน้อยได้นะคะ ให้เป็นไฟกลาง เพื่อไม่ให้ไข่กระทบกันแตกเวลาน้ำเดือดมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือเวลาอีกเพียงนาทีเศษๆ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำเย็นนะคะ ไว้สำหรับน็อกไข่ ก็คือหยุดการสุกของไข่ในน้ำเย็นค่ะ เทคนิคคือเมื่อครบ ห้า นาทีที่เราจับเวลาแล้วนะคะ ให้นำไข่ลงไปแช่ในน้ำเย็นจัดหรือน้ำแช่แข็งแบบนี้เลยนะคะ เพื่อหยุดไข่ให้สุกโดยเร็วที่สุดค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ไข่ก็ยังจะสุกต่อไปถึงด้านใน มันก็จะไม่เป็นไข่ยางมะตูมที่เราอยากได้ค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลา ห้า นาทีนะคะ ขั้นตอนที่สามคือนำไข่ลงไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ เราจะแช่ไข่ไว้ในน้ำเย็นสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะนำไปปอกได้เลยค่ะ วันนี้ใช้ด้ายผ่าไข่แบบโบราณเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เสร็จแล้วค่ะไข่ไก่ต้มยางมะตูมใน ห้า นาทีค่ะ ใบที่สองนี้นะคะ แตกร้าวนิดนึงตอนที่แอ้คนไข่ ขอบเขาด้านนอกก็จะสุกมากขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะ ยังคงเป็นไข่ยางมะตูมอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สุกน้อยกว่านี้นะคะ ก็ลดเวลาลงเหลือ สี่ นาทีพอค่ะ ไข่ที่ใช้ต้มในคลิปนะคะ จะเป็นไข่ไก่เบอร์สอง ถ้าเพื่อนๆใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่กว่านี้นะ เช่นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์นะคะ ต้องเพิ่มเวลาขึ้นเป็น หก นาทีนะคะ แม้จะเป็นเบอร์สอง แต่ถ้าต้มหลายใบนะคะ ห้า ใบขึ้นไปก็เป็น หก นาทีเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมใน สาม ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ